ลองหมดพอลองสิทธิ์มาล่อเรียบให้เนี่ยเนี่ย เล็งปากเอา ว่าไงทางไหนเอ่ย ส่องไฟอัดฉีดเหรอ อัดได้ยัง <laughs> เอา พิจิตร ป๋าระวังนะนั่งตรงนั้นนะนักมวยมันเตะปุ๊บเข้ามุมระวังนะป๋าต้องระวังด้วย อย่ามัวไปมองราคาเซียนเยอะระวังมันใหญ่ แล้วมันยังไม่อยู่เลยมวยคู่นี้ ดูทั้งคู่ ผมเอามาเสียบแทนครับ เอามาเสียบแทนทางด้านเพชรนาคา กับบรรดาศักดิ์ครับคู่นี้ เนื่องจากเพชรนาคาไอ้นาคา สิทธิยอดเซียนมีรายการของนายกเอครับผมก็ขยับให้น้องๆนะครับ ที่ผมประกบไว้แล้ว ไอ้พามันก็จะต่อยให้ผมนี่แหละผมบอกอย่าเลยเดี๋ยวเจ็บ มวยมันมีเยอะ ตีไม่รู้ใครละ ไม่มีโบ ใครคิดว่าโบแทงไป ขวาทศกัณฐ์ เด่นเหนือเสียบตี เอา ยักษ์ทศกัณฐ์ครับ ขออภัยเด่นอุดรครับ เด่นเหนือไปแล้วนี่เด่นอุดร เด่นอุดร โอ้ย แม่ ดังโบ๊ะใกล้ๆผมครับ โอ้ยเอา หลุด หมดยกครับหมดยกแรก พูดแปลกมาดูต่อยกที่สองครับ วันนี้ถือว่าค่าดู100คุ้มที่สุดเลยนะครับ โคตรคุ้มนะครับ ถ้าถามว่าคู่ไหนคู่เอก คู่มันที่สุดก็คู่เอกครับ กดตี เอาตี เด่นอุดรตีทศกัณฐ์ เสียบ แหมมวยวันนี้หลายๆคู่มีโอกาสได้กลับมาต่อยกันใหม่แน่ครับหลายๆคู่ที่ผ่านไป ขอ เดี๋ยวดอนล็อกล่าง แม่การจัดมวยในงบประมาณมันสูงนะครับ มวยแต่ละตัวนี่เราจ่ายแรงๆทั้งนั้นแหละครับ ปับ ปับเอาเกาะเฮ้บ ล็อกตี ตีเอา ออกไปเกาะไทยเอาเด่นอุดรเสียบมา โอ้โห บิดหมุนเป็นเลข77นะครับที่ออกที่ผ่านมา เลขหวยที่ผ่านมาได้77บิด ถีบออกข้างซ้ายครับทศกัณฐ์ แม่คู่นี้ผมมาเสียบแทน นาคาครับกับบรรดาศักดิ์ เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอครับอุตรดิตถ์นาคาบรรดาศักดิ์เนี่ย หมดยก เอาแล้วครับเด่นอุดร ตีเด่นอุดร โยกโยก โป๊ะ แม่ รวบล่างอีกแล้วครับ เยิบเยิบเยิบ วันนี้เมธอินกับพิษณุดาราครับ เอผ้า เอา ก็มันยังไปไม่ไกลครับคู่นี้ เบิกเฮ้ย เชือกมาเชือกมา โอ้ยขวากับซ้ายหลุด เด่นอุดร เอามา ยักยักแน่ ยักษ์อุตรดิตถ์ครับทศกัณฐ์ ปักตากเอา เด่นอุดรแหมทศกัณฐ์ครับตั้งกำแพงเมืองจีนไว้ครับ เอา ฮึบ ตี บิดโอ้โห เริ่ม อาวุธมาเริ่มราคามีครับ ตี ตี ฮึบตีตี หมดยกที่3ครับ เดี๋ยวต่อ โอ้ เฮ้ย ไอ้จ้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฮึบปัง เอาเอา เอา ไอ้จ้า เอาเฮ้ย เอาแล้วท่านผู้ชม มวยวันนี้ ตาเอา เอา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  เฮ้ย เอาเอาเอา วิ่งไป โอ้ยป้าปลายคางครับ เสียบ ทศกัณฐ์ อ้าวพี่น้องเอ๋ย มันอะไรเกิดขึ้น หยุดแตกครับแพทย์ทำงานหน่อยพี่หมอ มาครับมาแล้วมาแล้วพี่หมอผม มีขึ้นมุมแดงเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยกูเอ้ยวันนี้ มุม มีครับแพทย์สนามเรามีมาพร้อมวันนี้ไม่ต้องกลัว ไฟ เตะสายไฟก็ไม่เป็นยังไงนะ โอ้โห เอาละบ้าเลือดละ เอาบ้าเลือดและยาสะพายเอา ฮึบ ตี โอ้โห ฮึบ ตี ตีตีเอาเอาเอา เดินครับเด่นอุดร ทศกัณฐ์ รอดักเอาจากเอา โอ้โหท่านผู้หมดยกสี่หมดยกสี่ขโมยมันจะมาเบิกค่าตัวกลับบ้านกันบ้าง ยกสุดท้ายครับ เสียบ โอ้โหมวยวันนี้ครับ มันต่อยเกินราคาจริงๆครับ มา สับเอา เสียบ โอ้โห มวยชื่อไม่ดังเท่าไหร่แล้วแต่วันนี้สตังค์ของเจ้าสำนัก ไหลทะลักครับวันนี้ ปล่อยปล่อยปล่อย สับนะครับเด่นอุดร ขวาของทศกัณฐ์ แม่เข้าตำราของนายกเอเมืองตอนเลย นายกเอแกเชื่อมั่นทศกัณฐ์วันนี้ โอ้โหสับโอ้ หมดยกสุดท้าย แม่กาบงามๆครับยักษ์อุตรดิตถ์
ไอ้หาเนี่ยชอบจับเชือกเนี่ยกูเห็นต่อยทีไรจับแม่ก็เชือกเนี่ย ฮะ
โบพี่ขอตังแบงค์ร้อยเนาะเพราะมวยเล็กๆมันมีพวกร้อยเอาแต่แบงค์ใหญ่ๆมาไม่พอใจ เดี๋ยวขอแลกแบงค์ร้อยตรงเจ๊หน่อย
มันจับแต่เชือกนะ
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
ไม่น่า